โลเคชั่นของหมาป่าเนี่ยมันก็จะอยู่รอบๆแลนด์มาร์คที่ชื่อว่า Timber Tent Timber Tent มันก็จะเป็นไม้ท่อนซุงอันใหญ่ๆที่เอามาตั้งแล้วก็พาดกัน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีกล่องทองแล้วก็มี character อยู่หนึ่งตัว บอกว่า Timber Tent เพื่อนๆอาจจะงงแน่เลยแต่ว่าพอเห็นก็จะอ๋อเลยใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะก็จุดที่ทรายบอก ถ้าเกิดว่าลงฝั่งหนึ่งแล้วไม่เจอก็ให้ลองเดินวนรอบๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าที่ใกล้ๆกันบ่อน้ำเนี้ยบางทีมันก็มีไก่มีหมูป่าอยู่ด้วย และบางทีก็มี raptor ด้วยค่ะ หมาป่าเป็นสัตว์ป่าที่โจมตีก่อนนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะฆ่ามันหรือว่าอยากจะจับมันเนี่ยก็ต้องหาอาวุธให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจับให้ฆ่ามันเก็บกระดูกกับเนื้อแล้วก็ไป craft เป็น Hunter's Cloak ค่ะ อ่าเรียบร้อยนะคะ character ตัวเดียวจัดการหมาป่าได้ทั้งฝูงเลย Support ทรายได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่าง กด Support a Creator แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายในช่องนี้ กด Accept เมื่อกดแล้วมันก็จะบอกว่ากำลัง Support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ย มันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่า การซื้อครั้งนี้จะไปช่วย Support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆ หรือว่าเปิดร้านมาใน Save the World ก็ได้นะคะ และถ้าเกิดว่าใครสะดวกผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ